สบายดีสบายดีมื้อนี้มาพบกับน้องตุกในช่องสาวชำเหนือ Channel เนาะมื้อนี้น้องตุกสิพาทุกคนมาเฮ็ดข้าวแลงท่าแม่พุดเนาะมื้อนี้น้องตุกสิเฮ็ดยำมะเขือแก่ยำมะเขือแก่ใส่มักปีเนาะเฮาสิมาเบิ่งนำกันว่าน้องตุกสิเฮ็ดยำแบบใดไปเบิ่งนำกันเลยเนาะเพราะว่าอันน้องตุกน้องตุกได้ไปอันสวนแม่พุดขายอันขนมมาแล้วเนาะเอ่อเดี๋ยวนี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงแลงน้องตุ๊กก็เลยกลับเฮือนก่อนมาอนามัยเฮือนแล้วก็ล้างถ้วยล้างบวงหุงข้าวเนาะเพราะมื้อนี้กินข้าวเจ้าน้องตุ๊กก็เลยหุงข้าวหุงข้าวแล้วก็น้องตุ๊กก็สิเฮ็ดอันยำมะเขือ แล้วก็สิเฮ็ดอันแกงหน่อเนาะแล้วก็สิเฮ็ดขั่วขั่วซี้นหน่อยนึงอันท่าแม่พุดแล้วก็ท่าพ่อกับท่าอ้ายเนาะอ้ายกลับมาแต่เวียกเนาะจะได้กินข้าวแลงเลยเพราะว่าน้องตุ๊กก็อยู่เฮือนแต่ว่าไปขายไปขายเครื่องซอยแม่น้อยนึงออกไปตอนประมาณสองโมงประประมาณบ่ายสองโมงแล้วก็สิมา กลับมาก่อนแม่พุดเนาะเพราะว่ากลับมาก่อนแม่พุดมาแต่งข้าวแลงพาข้าวแลงถามแม่พุดเนาะมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังเฮ็ดอันหลายอย่างให้แม่พุดกิน แล้วก็เฮามาเบิ่งนำกันเลยเนาะไปเบิ่งนำกันเลยมาช่วยน้องตุ๊กเฮ็ดอันยำมะเขือได้เด้อก่อนอื่นเบิดอันเฮามาซอยมะเขือแก่ก่อนเนาะซอยมะเขือแก่ก่อนอื่นเราก็ต้องซอกมันก่อนเนาะซอยมะเขือโอ้มันหนาวนะทุกคนพอมันแก่แล้วมันก็ต้องมีหน่วยหนาวเด้บะเป็นบางหน่วยเนาะอันน้องตุ๊กซื้อมาอยู่ทั้งหมดอยู่นี่ทั้งเครื่องปรุงทั้งอีหยังนี่ครบอยู่นี่มีสิบพันกีบเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กซื้อมะเขือสี่พันซื้ออันนี้สองพันแล้วก็ซื้อผักสองพันอันนี้ผักที่มีอยู่แล้วมะมะนาวสองพันมะเขือมีอยู่เฮือนแล้วแล้วก็กระเทียมก็มีแล้วเนาะเราก็เลยสิมาซอยมะเขือก่อนไปเบิ่งนำกันเลยมาซอยมาซอยสวนน้องตุ๊กเด้อทุกคนนี่นี่น้ำนี่แม่นน้องตุ๊กได้เซอเซอเกลือแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนก่อนอื่นเมื่อทาต้องเอาน้ำใส่เกลือ เพื่อบ่ให้มะเขือเฮาดำเนาะมาซอยกันเลยมันเป็นแมงเลยมะเขือเนี่ยมะเขือนี่มันแก่ละเฮาก็สิใส่แบบนี้เฮาก็ใส่แบบนี้เนาะบ่ให้มันดำเนาะทุกคน มาเด้อมาซอยสวนน้องตุ๊กเด้อ พี พี เอฟ ซี อยู่บ้าน พี พี เอฟ ซี เออเคยเฮ็ดบ่ยำมะเขือคือบ้านน้องตุ๊กบ่ส่งมาบอกกันได้เด้อคอมเมนต์กันได้เด้อ แล้วก็มีอั่นครูบาเพิ่นเทศน์เนาะเพราะน้องเรือนน้องตุ๊กอยู่ใกล้ๆวัดเนาะใกล้ๆวัดเนาะจะมีอั่นเพิ่นเทศน์ยามเช้ากับยามแลงทุกคนมื้อนั้นคือยินเสียงอั่นโทรโข่งโทรโข่งอั่นบ้านเพิ่นเปิดเนาะแลงมาเพิ่นละเปิดประมาณอั่นสามโมงหาสี่โมงเพิ่นจะเปิดซอยให้มันบางๆจึงแซ่บเฮ็ดอั่นยำมะเขือนี่นะอันมีมีตีนงัวใส่ก็แซ่บคือกันเนาะทุกคน เอาตีนงัวใส่น้องตุ๊กยังซอยบ่บางเทื่อเนาะ <laughs> เพราะมีดน้องตุ๊กบ่ค่อยเข้าปานใดบ่ค่อยเข้าปานไขมันหนังท้องนี่คือสิได้อยู่เนาะ <laughs> คือสิเข้าดีเว้ยมุกบ่ฮาก็หยอดน้ำมันหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนเอ้ยมุกฟืดเนาะ <laughs> ลิ้นคนเดียวตอบคนเดียวไผมีมุกดีดีๆอั่นคอมเมนต์ให้น้องตุ๊กเด้อเดี๋ยวน้องตุ๊กจะเข้าไปอ่านเดี๋ยวนี้อยู่บ้านอยู่บ้านคนเดียวเนาะอยู่เรือนคนเดียวเพราะว่าแม่ก็อยู่ตลาดพ่อก็อยู่หนองช่วงนี้บ่ได้ไปหนองนำพ่อเนาะเพราะว่าไปตลาดนำแม่บ่ได้ไปอั่นเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่นำพ่อเพราะว่าไปตลาดแล้วก็ตอนเช้าก็เฮ็ดขนมช่วยแม่เนาะเฮ็ดขนมขายช่วยแม่อันมีคนมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์น้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กเฮ็ดเป็นบ่ขนมน้องตุ๊กเฮ็ดเป็นเนาะแต่บางอย่างน้องตุ๊กก็เฮ็ดยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะบางบางอย่างน่ะเพราะว่าบางอย่างน้องตุ๊กก็ขึ้นกับความถนัดของน้องตุ๊กเนาะเพราะว่าตั้งแต่น้อยมาบางเทื่อบางอย่างน้องตุ๊กก็บ่เคยเฮ็ดเพราะว่ามันเฮ็ดยากบางอย่างก็น้องตุ๊กก็เคยเฮ็ดเนาะเพราะว่าก็รู้อยู่วิธีเฮ็ดแต่ว่ามันมันยังอั่นบ่เก่งเท่าแม่พุดหั้นนะแล้วอีกอย่างเราก็บ่ได้เฮ็ดโดนแด่บ่ได้เฮ็ดโดนแด่แล้วก็บางอย่างก็เฮ็ดบ่เก่งเท่าแม่พุดเนาะแล้วก็บ่แซ่บแม่พุดมักมักร้ายน้องตุ๊กตลอด มักฮ้ายให้น้องตุ๊กว่าน้องตุ๊กเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเองซะ มื้อนี้เฮ็ดกินให้อั่นแม่พุดกินอีกละ แม่พุดจิสิเว้าอีกแหละโอ้เป็นพ่อเป็นเอาผัวได้แล้ว แม่พุดเพิ่นอยากได้ลูกเขยแล้วทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กบ่มีไผลมเนาะ น้องตุ๊กมักหยอกแม่ตลอดโอ้ย เอาผู้เด้อเด้มาลมเฮาขี้ฮ้ายก็ขี้ฮ้ายปานนี้ตุ้ยก็ตุ้ย ผู้เด้อสิมาลมเฮาเนาะ หน่อยหนึ่งขายบ่ออกแม่สิได้เสิร์ฟพาข้าวย่อให้เขาเลยแหละจั่งซี้ แม่ก็หัว พาข้าวย่อให้เขาเลยสิได้แถมเงินให้อีกเขาสิได้มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นำลูกแล้ว แม่ก็หัว คนเราซอยก็เกือบแล้วหมดแล้วเนาะ มันเป็นแมงแบบนี้บ่ต้องย้านบ่เป็นหยังเนาะ บ่เป็นอันเด้อเดี๋ยวเราไปล้างเดี๋ยวมันก็ออกเองเพราะว่าเราสิได้ล้างเอาแกนมันออก เอาแกนมะเขือออก อั่นแม่ว่าสิเฮ็ดฮูกให้น้องตุ๊กตำเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กอยู่ล้าเพิ่นว่า อยู่ล้าตำฮูก เอาไว้นุ่ง เพิ่นว่าตำไว้แล้วก็ดีเวลาแต่งดองมา ค่อยบ่ได้ซื้อเขาเพิ่นว่าแม่บ่มีสินใส่ผ้าขอนให้ลูกได้ <laughs> เฮ็ดเอาเองเพิ่นว่า เออเราก็ว่าเราก็สิเฮ็ดอยู่แต่เดี๋ยวนี้ซอกผู้มาเอาเราก่อนแม่ <laughs> นี่ยังบ่มีผู้ใดมาลมมาเอาเลยสิเว้าหยอก กับอันแซวหน้าหมอนเพิ่นให้แซวหน้าหมอน ซื้อมาแซวเอา เพราะว่าบ้านน้องตุ๊กเนาะจะมีเครื่องเครื่องซุมมาหั้นนะเครื่องคา ไปเรือนผัวต้องมีเนาะ เป็นประเพณี เป็นประเพณีอันหนึ่งเนาะ ทุกคนนี่คือหน่วยสุดท้ายแล้วเราก็สิได้ สำเร็จเด้ออันนี้ การเฮ็ดอันนี้แม่นเราจะใส่มะนาวแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ คล้ายๆคือลาบแต่บ่แม่น นี่คือยำมะเขือ อันส่วนประกอบของเราก็มี มะเขือแก่แล้วก็มี มะนาวมีอันกระเทียมมะเผ็ด แล้วก็มีหอมลาบ มีหอมป้อมผักสะเอาแล้วก็มีมะปีหน่วยหนึ่งเนาะทุกคน เมื่อกี้น้องตุกลืมบอกนี่เนาะทุกคน มันก็สิบ่ดำแล้วก็เฮ็ดให้มะเขือเราอ่อนแล้วก็บ่ บ่ระคายเคืองคอเราเนาะแล้วเรากินมะเขือ คนเดี๋ยวนี้เราก็สิมาล้างมะเขือเนาะอันนี้คือสิ่งที่แม่พุดกับน้องตุกช่วยกันตำเนาะสุดก่อนที่ตอนนั้น น้องตุกเรียนอยู่มัธยม ตอนต้นเนาะเราตำตำได้หลายพื้นเติบ น้องรู้เลย เนาะ นุ่งสิ้นแล้วบ่ค่อยมีแอวปานใด <laughs> อันนี้เราก็สิมาล้างมะเขือหลังจากที่เราซอยแล้วแล้วเราก็มาล้างมะเขือเนาะ ล้างจนกว่าให้มะเขือเรานี่นะ หมดแกน หมดเม็ดมันเม็ดอันเมล็ดมันอยู่ข้างในหั้นนะหมดแกนมันก่อน เราจึงสิมาเฮ็ดยำกินเนาะบัดนี้เนาะ ไปล้างกันเลย คนเดี๋ยวนี้เราก็มาล้างมะเขือเราเนาะล้างจนกว่าให้มันสะอาดสะอาดจน บ่มีเม็ดมันเลยเนาะ น้องตุ๊กได้ล้างไปแล้วหอมนึงเนาะแล้วเราก็จะมาล้างอีก แล้วเนาะทุกคน ตอนนี้เราจะเอาผักมาล้างเลย นี่ล้างหลังจากล้างแล้วมันก็จะขาวๆงามๆเลยอันดำๆนี่มันบ่เป็นหยังดอกทุกคน แต่ว่าเราล้างสะอาดแล้ว เอาผักมาล้างต่อเลยเนาะ ล้างผักต่อเลยทุกคนนี่คือผักหอมลาบหรือว่าผักเขียนกำ บ้านน้องตุ๊กเนาะ แล้วก็จะมีผักสะเอาและผักหอมปอม อันนี้คือผักสะเอาเนาะทุกคน ว่ามาแต่บ้านพี่ พี เอฟ ซี เอิ้นผักหยังบอกน้องตุ๊กเด้อ เอิ้นผักอันเด้อนะ บอกน้องตุ๊กด้วย น้องตุ๊กก็อยากหูสื่อแบบสื่อมันแปลกๆนะ มาล้างกันเลย ไป ต่อไปเราก็ไปซอยมักปี คนเดี๋ยวนี้หั่นเราก็สิมาซอยมักปีเนาะ ก่อนอื่นเบิดเราต้องเอาเกลือใส่เหมือนกับ ซอย ซอยมะเขือเนาะ เพราะเราจะซอยอันซื้อมักปีเพื่อบ่ให้มันดำเพื่อบ่ให้มักปีดำเนาะ เราก็มาซอยเลย เพิ่นต้องซอยใส่น้ำเนาะธรรมดาต้อง ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะแต่น้องตุ๊กใส่เขียง ซอยแบบนี้ง่ายกว่าเนาะทุกคน แกะกาบแกมันออกเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยไปเนาะเราก็ซอยไปซอยให้มันงามๆ เวลาอั่นเราเห็นของกินที่สวยๆงามๆเราก็เบิ่งคือแบบเป็นน่าเป็นตาเป็นตาน่าแซ่บน่ากินเนาะเราก็ต้องเฮ็ดให้งามๆ คนกินถึงจะ จั่นแซ่บจั่น จั่นอยากเนาะ เบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บ เป็นตาอยากกินเนาะทุกคน เป็นแม่ยาวแม่เรือนแล้วมีจะมีไผมักน้องตุ๊กบ่เนาะ อยู่โสดแบบนี้แหละ แม่จะได้อั่น นั่นแท้ๆซอกคู่แท้ๆ รู้สึกตื่นเต้นทุกคน น้องตุ๊กว่าสิไลฟ์สดมื้อนี้ รู้สึกตื่นเต้นหลาย บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใด สิอ่านนั่น สิอ่านนั่นคอมเมนต์ถูกบ่เพราะว่าภาษาไทยน้องตุ๊กก็บ่ค่อยเก่งปานใดได้แล้วเนาะทุกคน ภาษาไทยน้องตุ๊กก็บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ มันก็สิเป็นหม่นๆน้อยๆอันนี้งามๆเนาะ บัดนี้เราก็มาซอยกระเทียมซอยกระเทียมเจ้อบัดนี้ เราก็จะซอยมักเผ็ดเซอมักเผ็ดหรือมักเอื้อดซอยมักเอื้อดเราเซอเนาะ เราก็ได้ซอย หอม อันนี้คืออันหอมปลอมกับอันหอมอัน หอหอมปลอมกับอันผักสะเอาเนาะแล้วก็มีหอมลาบแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีอันมักเผ็ดเนาะน้องตุ๊กซอยไว้แล้วบัดนี้เราสิไปล้าง มักปีเราจึงมายำเนาะบัดนี้เนาะ ไปล้างปีก่อนเด้อ ได้ล้างมักปีมาแล้วเนาะแล้วก็เอามาใส่กับมะเขือเอามาใส่กับมะเขือเอามาใส่กับมะเขือแล้วก็เอากระเทียมกับมะเผ็ดที่เราซอยไว้ใส่ ใส่หรือว่าเซอเอามากระเทียมกับมะเผ็ดเซอเนาะแล้วเราก็เอาเกลือ เซอลงไป เซอหลายอุ้ยยันยันเค็มแล้วเนาะ มักเผ็ดป่นหน่อยนึงเพื่อมันเพื่อมันหอมเนาะ เซอหน่อยนึงเพื่อความหอม มักเผ็ดเราก็ได้ป่นไว้แล้วเนาะ เราก็จะใส่ผงนัว หรือว่าแป้งนัวคน คลุกเคล้ามันให้เข้ากัน สิมาเอามะนาวใส่หรือแบบมาเอามะนาวใส่เนาะบัดนี้เนาะ นี่เนาะคือมะนาว เราใส่ส่ำนี้เบิ่งก่อนเนาะเพราะย้านมันส้ม มันส้มหรือว่ามันเปรี้ยวเกินไปเนาะ ถ้ามีหนังงัวเซอ คือสิแซ่บ เราสิชิมก่อนเนาะว่ามันรสชาติเป็นจั่งใด ใส่มะนาวอีกกีบหนึ่งแล้วก็คน เมื่อกี้น้องตุ๊กใส่มะนาวกับเกลือเนาะ วันนี้เราก็มาชิมอีกบาดหนึ่งว่ามันพอดีแหละ อืม โอเคเนาะทุกคน แต่ขอเติมมะเผ็ดป่นอีกหน่อยก่อน แล้วเราก็เอาหอมใส่ เอาหอมลาบใส่แล้วก็หอมป้อมใส่ แล้วตามด้วยข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วนี่น้องตุ๊กก็ได้คั่วไปแล้วเนาะ คั่วป่นไว้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่สองโมงพอเนาะหอมหอมข้าวคั่วนี่ เพราะว่าคั่วเองกับมือเนาะ ทุกคนน้องตุ๊กได้เฮ็ดอันซุปมะเขือนี่แล้วแล้วเนาะหน้าตาจะประมาณนี้ ซุปมะเขือหรือยำมะเขือน้องตุ๊กจิมาซีมให้ทุกคนเบิ่ง อืมครับ มาเด้อพี่พี เอฟ ซี มาสิบันซุปมะเขือน้ำหนองตุก มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อคลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุกเด้อบ๊ายบาย